เลยมอไซค์ไม่มี skill นะ
โคตรช้ามอเตอร์ไซค์ไม่มี skill
ใช่ครับ
ขับจนแบบรู้สึกว่าวิ่งเองน่าจะดีกว่า
แต่มันก็ยังเร็วกว่าวิ่งหน่อยหนึ่งครับ
ผมอยู่ในถ้ำอยู่นะคุณยก
โอ้โหรถแรงกว่าไปก่อนเลยฮะ
อยู่ตรง B3 นำอะไรนะครับเอ้ย B0 นำอะไรนะ
B0นำ3ครับเกือบติดติดนำหกเลยอ่ะตรงน่าจะตรงเส้นนำหกพอดีเลยอ่ะ
ครับ
ตรงเส้นระหว่าง
ที่เราอ้อมแพงไปเลยอะ
หกเนี่ย
เราอ้อมแพงไปอะ
ใช่แล้วกำแพงติด
B0 นำ
ลงไป
ติดกำแพงเนี่ย
น่าจะเจอ
ตรงข้ามกับเมืองอิฐเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เส้น
เยื้อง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 มาข้าง
ตรงไหนคือ
บนนิดเดียวอะ
บ้าน บ้านพิงกี้เก่า
บ้านพิงกี้เลยถ้างั้น
อืม
โอเค
แต่แถวผมมันเงียบสงบนะไม่ค่อยมีคนเลยนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมบวกกันเกือบทุกวัน
<laughs>
เดี๋ยวไปหาบ้าน
สนั่นหวั่นไหว
<coughs> เออพูดถึงรถพี่วาวโล่งวะ พี่วาวรถพี่วาวโล่งวะ
รถ ไม่ใช่ครับอีกคันหนึ่ง
รถคัน อ๋อโอเค เจอคนนี่ผมก็ยอมตายเลยอะไปเกิด A0 เลยอะ
<laughs>
มอไซค์ขับได้40พอๆกับรถไถรถไถยังแรงกว่าดิรถไถ49
ไม่เป็นไรจักรยานเราก็ขี่มาแล้ว
จักรยานผมก็ปั่นไปZ1มาแล้ว
เอามีกิ่งไม้ตรงนี้ด้วย แล้วอยู่หลังพุ่มไม้ด้วยผมมองไม่เห็น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ต้องไปทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ ไม่ใช
เฮ้ยผมจะ
่
ว่า
ผมมั่วแล้ว
ผมก็เลี้ยวผิดทางเหมือนกัน ไปนี่ด้วยแหละ ไปเส้นขาวเลยก็ได้ฮะ
เริ่มยากแล้ว คนละทางกัน
ถึงไหนแล้ว
เอ้า หลุดอ่ะ
A1 อ่ะ
เซิร์ฟรีหรือเปล่า
อ่ะ
เอ๊ะทำไม
เอาหลุด
เซิร์ฟลี
ผมหลุดอ่ะหลุดไหมฮะ
เอ้าทำไมหลุดเหมือนกันครับ
ผมไม่หลุดนะ
หลุดครับ อ้าว
เดี๋ยวก็หลุดคุณอาม เซิร์ฟเป็นตั้งแต่เมื่อวานแหละ
มันโดนยิงเซิร์ฟเนี่ย
เนี่ยแล้วผมหลุดแล้วมอไซค์ผมไปไหนวะเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ย
รอมันโหลดแป๊บ
ตายแล้วมอไซค์
ไม่เห็นเส้นขาวเลยอะ อ๋อ เส้นขาวมันอยู่ตรงนู้น
<clears throat>
เจอแล้วโอ้โหหาอย่างนาน
ถ้าพูดถึงเราเจอรถแล้วเรากลับไปอีกไม่ได้แล้วนี่
เราไปรับไม่ได้แล้วอะ
ใช่ใช่
เราก็ขอเป็นรถกระบะไม่ได้ใช่ไหม
ขอได้นะเพราะว่าคนรวยเยอะ
เราน่าจะรับก่อน
ถ้าเอาจริงๆ
ไม่เป็นไร
เออ
เราน่าจะขอได้นะ
จริงเราน่าจะรับก่อนเนาะ เอาตามจริงก็
รับก่อนแล้ว ก็ได้ SUV ดิ สองคัน
ขอเปลี่ยนเป็นรถกระบะคันหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
รถกระบะมันนั่งได้กี่คนนะฮะหกคนหรือเปล่าฮะ
666ครับ
ใช่ครับ
<chuckles>
ลัดป่าลัดทุ่งมามั่วเลยผม
อืม
ลัดมาอีกทีเจอเส้นขาวเฉย
อยู่โซน B0 ต้องครองบังเกอร์ A0 ให้ได้นะครับ เราต้องเป็นพิงกี้คุณเอฟ
รวยเลยอะบอกเลยตรงนั้น
ครอง A0
ปืนไม่ต้องซ่อมขายเลย
เพราะบังเกอร์มี2อัน แต่นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
คน คนนั่งมันจะเห็นแบบนั้นครับ
เราเคยเล่นเซิร์ฟระดับหมื่นแล้วมาเล่นเซิร์ฟแบบเท่านี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ <laughs>
แต่ตอนนี้เซิร์ฟระดับหมื่นเน่ากว่าเซิร์ฟนี้ครับ ถ้าเซิร์ฟมันดีเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเซิร์ฟระดับหมื่นครับ100คนยังไม่ lag เลยครับ ใช่ใช่ใช่เบบี้ชาร์ก
ใช่
ใช่ครับก็นั่นแหละ
นั่นแหละพี่
ตอนนั้นนะ100 คน
ร้อยคน
ตอนแรกอะ100คนก็ยังไม่แหลกเลย
ใช่
ยังไหว หลังๆมาเริ่มเลย
แอดหลอกลวง น่าจะได้ น่าจะได้ตังค์แบบครบจำนวนแล้วย้ายจากเซิร์ฟหลักหมื่นเหลือเซิร์ฟหลักพันพอ เฮ้ยกุ้งกิ้งเขาไปเล่นสักไอ้นี่ด้วยว่ะอีเวนต์ด้วย
ไปเลยเดี๋ยวผมลงรถ
ใช่
แฟนผมเนี่ย
ไป เขาเล่นอีเวนต์จบไปแล้ว
นี่ในตี้เขาอันดับหนึ่งเห็นปะคุณอยู่ดีดีดีอ่ะ
รถเลย
ใช่อันดับหนึ่งเหรอ
ผมต้องไปทักทายแฟน
ใช่เนี่ย
โอ้โหโหดจังอะ
ผมหน่อยละ
เฟรม108ตี้เขา
อันดับหนึ่งเหรอ
854
ผมต้องไปทักทายแฟนผมนะ
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วเราอะ
เนี่ย นี่ก็เอาไม่หยุดเลย
ไปแล้วตีที่หนึ่งนี่ใครเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย
ไอ้ตี้เพื่อนเขานั่นแหละปาร์ตี้เขา
ใช่ปะตีที่หนึ่งอะนะ
ใช่ผมดูอยู่เมื่อวาน
อ่าแล้วเราจะเป็นที่หนึ่งให้ดูเดี๋ยวคอยดูนะ
อันนั้นแน่
เราต้องไม่ยอม
คุณก็เอาอย่าง
คือหมายถึงเติมเงิน
ไม่ใช่
ซื้อเฟรมพอยต์
ไม่มี
ซื้อไม่ได้
<laughs>
แล้วผู้โตทำอะไรนะไม่ไปกับเขาน่ะ
เอ้า อยู่ไหน
อยู่บนหัวเนี่ย
ผมวางกอง
ดูผมเนี่ยเห็นว่าตุ้งแช่ขนาดไหนปั่นจักรยานเร็วกว่า
อาจจะไม่มาอีกเหรอคุณยุบ
เห็นควันเลย
อยู่ Z1อยู่เลยเนี่ย ผมไปมอไซค์ครับ
คุณยกไปก่อนเลยถ้าตายผมจะไม่ไปทางนั้น
<chuckles>
อันนี้มันเป็นของ NPC อยู่แล้วเออใช่ครับเป็นของชากอยู่แล้ว
ผมจะบอกว่า Z1 เรามาฟาร์มได้นะครับคุณนัท
ไม่มีคนเลย
คุณแบงค์ ใช่ไม่มีคน
มาเส้นหนึ่งได้แล้ว
โอ้ย
ผมฟาร์มอยู่แล้วนะ
นี่มันจุดเริ่มปั่นจักรยานนี่หว่า รำลึกความหลังอีกแล้ว แพะร้องตลอดเลย
ชื่อสกอตอ่านว่าอะไรอะครับ ฮัลโหลชื่อสกอตเราอ่านว่าอะไรครับ ใครอ่านได้บ้างคุณภูมิอ่านได้ปะ
แป๊บหนึ่งนะ เออถามคนขับรถด้วยนะ
อืม ผมอ่านไม่ออก
ซีเดตเหรอซีเดตเตอร์กี้
ซีเรียเตอร์กี้
ใช่หรือเปล่าเออต้องถามเขาก่อน
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเหมือนลูพินอ่ะ เออผมก็อ่านลูพินเหมือนกันอ่ะ
ผมอ่านลูปิน ลูปิง ลูแปงลูแปงเออลูแปง
ลูแปงลูแปง
ลูแปงเออจอมโจรลูแปงขยัน
เราก็อ่านไป ใช่ ใช่พี่
ใช่ครับ
เออ ทุก เหมือนกันอะทุกวันนี้ผมก็ยังอ่านไอ้นี่
ใช่ถ้าอ่านถูกตัว
ไอ้ร้านขายขนมอ่ะอุบลพันธ์นะ ผมก็อ่านอุบลพันธ์ อ่านมาตั้งนาน
อุบลพันธ์
เดี๋ยวนะ
ใช่สุดแล้วคุณน้ำ
อ่าคุณนัทอยู่ไหมครับ
ถูกละ
ครับ
พอดี โอเพิ่งเข้าเกมอะครับ จะให้ชวนโอเข้าดิสด้วยครับ
ได้ได้บอกเดี๋ยวผมต้องเข้าดิสบอกคุณโอทั้งนั้นอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเข้าดิส
อ่าใช่ใช่ต้อง
ก่อน
เมื่อกี้เพิ่งเห็นออนเกมเมื่อกี้
โอ้พี่
อ๋อไม่เหลือครับก็อีเซิร์ฟนั่นแหละ
เอ้ยที่จริงมันวางได้นะ แต่มันไม่ให้วางสะพานกับจุดฟาร์มเฉยๆวางในป่าอะไรวางได้
ถ้าวางได้ก็ไอ้แซสี่ไม่ได้เกิดอะ ผมอยู่วางตลอดอะ
ใช่มันไม่ให้วางสะพานไอ้
ถ้าวางได้ป่านนี้ผมกับคุณเอฟก็วางอยู่แซสี่ดักมันอยู่นั่นแหละ
ถนนเฉย
ใช่มันวางตรงไหนก็ได้แต่ห้ามวางสะพาน กับถนนใช่ไหม
ๆกับจุดฟาร์ม ใช่ครับกับจุดฟาร์ม
เออจุดฟาร์มด้วย
มันไม่ได้จำกัดว่า บอกว่าในธงเท่านั้น ใช่ครับ
คุณยุบเอารถอะไรมา
แม่กระใส
มีกระเป๋าว่างเยอะไหมอ่ะ
กระเป๋าผมอะยังไม่ได้ใส่ของ
อ๋อเดี๋ยวผมรอตรงเส้นสีขาวแล้วกัน
สีขาว A0 ใช่ปะ
ใช่สีขาวที่มันเหมือนจะเป็นประภาคารแต่มันไม่ใช่ประภาคารนะ
ตรงไหนอะ อ๋อริมแมปเลยใช่ไหม
ใช่ริมแมปถ้ำเลยอะ
โอเครู้เรื่อง
จุดสร้างบ้านเนอะ
ผมเคยมาสร้างอยู่ถ้ำนี้อยู่นะ ตอนเล่นใหม่
ใช่เคยมาสร้างกันอยู่ใช่ ไอ้นายไงนายมาสร้าง ดันมาสร้างแล้วคนเสือกรู้อีกนะมาอยู่ตรงนั้น
ผมมาตรงบ้านพิงกี้เก่าแล้วไม่เจออะ
ขึ้นไปอีกครับ
ล้อกำแพงอะ
อ๋อขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะ
ผมลองขึ้นไปอีก
ได้ครับ วิ่งเลียบกำแพงไปเลยนะครับ อ๋อนู่นไงเออ
เขาอยู่ในป่าป่ะเหมือนอยู่ในป่าเลย
น่าจะอยู่ในป่า
เอ้ยเมื่อกี้ที่เห็นนี่ใช่กำแพงปะเนี่ย อ๋อใช่ใช่ถูกแล้วเออ
ๆพี่รถอะไรมา
SUV แต่ของเขาเต็ม
อ๋อ
รอผมก่อนคุณน้ำใจเย็น
เออประตูอยู่ตรง
ผม40กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ให้ผมไปรับไหมคุณอัพ
นี่
เอ้ยรถไถแรงกว่าอีกเออรถไถก็ได้ไป
ประตู
อยู่ไหนอะคุณเอฟ
โอ้ยอยู่Z1
อ๋อ
จะเข้าZ0
แล้วคุณยุบอะ
อยู่ Z0กำลังไป Z เอ้ยไป A0
ข้ามสะพานยังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กำลังจะไปสะพานอ่ะ
ผมต้องหากินพลางๆของตัวผมแม่งหิวข้าว
เดี๋ยวลองดูกันนะ
นี่เราไปเอาอิฐเลยดีกว่าถ้าเราสร้างอะไรเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
เพราะตัวผมมันไม่ค่อยเน้นเรื่องปืน ก็บอกเดียวอยู่ได้ทั้งเซิร์ฟ
อ้าว อันนี้ลงรถเหมือนกัน เอารถไปจอดตรงไหนครับข้างในเลยปะ
ขับตั้งนานขึ้นมา3%เออเซ็งเป็ด
แบงค์ผมไม่เห็นคุณโปเต้ on นะ แกนึกว่าเราไม่เล่นหรือเปล่า
อ๋อโอเหรอ
ใช่ใช่เออผมไม่เห็นคุณโอ on แกนึกว่าเราไม่เล่นเลย
ใช่แต่เขา พี่เขาน่าจะเข้ามาแล้วนะ เข้า
อ๋อโปเต้เข้ามาแล้วแต่ว่าโอน่าจะยังนะ เดี๋ยวผมโทรหาก่อน
เนี่ยเข้ามาแล้ว
ตอนนี้ไงเข้ามาแล้ว
เข้า Discord มาแล้วครับ ดูที่ห้องสวัสดีอะครับห้อง
อ๋อเข้ามาแล้ว
Welcome ก็ได้
อ๋อน่าจะเข้ามาแล้ว
ยินดีต้อนรับ
เขากดไม่เป็นใช่ไหม
ผมให้ยศแล้วเขาน่าจะเข้ามาได้แล้ว
อุ๊ยกดพับหน้าจอแล้วกดแท็บไม่ได้
เขาไม่เคยใช้ Discord เนี่ย
โอ้
น่าจะสักแป๊บหนึ่งต้องบอกเขา
แอดมันแบนอะไรอีกแล้วเนี่ย
พี่วาว
พี่แบงค์ทักไปส่วนตัวของคุณอันนี้ก็ได้ของคุณ
มัน กล่องมันปนกันแล้วเนี่ย
มันวางระเบิดเหรอ
โอก็ได้
พี่วาวลากเข้าไปในบ้านก่อนเลยก็ได้ครับ
แอดเซิร์ฟนี้แม่งเออาก็จะแบนเลยนะ
แบบเนี้ยนะ
ใช่ใครไปยิงคนสร้าง
ทำไมเหรอ
เอาจริงไง
บ้านอะ
ไม่
นอกเวลา
อ๋อ
ได้ขู่เฉยๆมัน
เลทอะ
เออแต่พี่ว่าก็ดีนะก็เด็ดขาดดีเออ
เป็นแค่นะ ดูเซิร์ฟแซดสิ
เซิร์ฟแซดไอเซิร์ฟโปรหัวควยนะ สู้ไม่ได้ว่าโปรไว้ก่อนเรา
<laughs>
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อันนั้นมันเกิน
เกิน
Z1A ป่ะ
ไปจริงแบบ
ไป
ค่า 30-40 ตัวตายนิดเดียวอะ
Z1A
อุ้ย
คือผมไป15คนมันมาอยู่5คนอะมันเอาผม2ตีลงอะ แม่งสุดละ แต่ ขนาดผมรวมหัวกับตี้อื่นนะแบ่งกันไป ไปช่วยกัน มันไป5คนจบหมดเลย ฝั่งมันไม่ตายสักตัวฝั่งผมเรียบ15ตัว
ตายเกลี้ยง
เออแล้วคุณนิวและจาแดงก็ว่าไง
อ่า จับไว้นี่ก็ได้ โอเค
จานแดงรอเขาก็เหมือนก็รอเราว่าถ้าเจอเซิร์ฟดีๆก็บอกเขาผมไม่ได้บอกอะไรเขาผมก็โอเคตามนั้น ให้เขายังเล่นเซิร์ฟนั้นอยู่
ก่อนเผื่อมัน อัปเดต
เขาบอก
อืมถ้าไม่แหลกแล้วก็ให้เขาบอกก็ได้
ใช่
เผื่อมันเผื่อมันวิบค่อยไปเอง
เราก็รอไป 0.7 อะ
อืม
ไปทีเดียว
น่าจะดีขึ้นอยู่
แต่เซิร์ฟนี้ผมก็ว่าดี
ของมันไม่เฟ้อเกินไปไงมันกำลังพอดีแบบคูณ3พอดีอะ
เฮ้ยผมตัดระเบิดเก่งแล้วนะ ต้องมาลองกับซอมบี้แล้ว
เออ ไม่ระเบิดเลยอะสักลูกเลย
ไปคุณยุบไปกัน
ใช่ เปล่าหรอกที่ไหนได้อะมันตัดของตัวเองไม่ระเบิดอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
มันได้6 วินี่ใช่ปะ
โอ้
หรือ4 วิ
อยู่ไหนกันแล้วอะ
อยู่บ้านบ้านกันแล้วเนี่ย
นี่ไงผมกำลังเข้าสะพาน คุณอามเหงา
เอา
อุ้ย
คุณโอเขาออนเกมนะแต่เขายังไม่ได้เข้าดิสแล้ว
อาจจะอาบน้ำอยู่อะ
นี้สามารถอยู่บ้านไหนได้บ้างเนี่ยครับ
อยู่ได้ทุกหลังครับ
ก็คือถัง
แต่ผมนอนข้างนอกฮะ
มั่วๆกันไป
ผมทำเต็นท์ไว้ข้างนอกหน้าบ้านนะครับอยู่ที่พื้นเลย
ตรงเตียงอะไรผมก็ยังไม่ทำเลย
อ๋อ
วิ่งเล่นไปเรื่อย
มาแล้ว
ไงมาแล้ว
สวัสดีครับ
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 คุณนัทเสียงลมดังจังเลยฮะ
โอเคแป๊บนึงนะ
โอเคครับ โออยู่ไหนโอตอนเนี้ย
ผมอยู่จุดเดิมอะพี่
โอเคเดี๋ยวไปรับ
ตรง safe zone
โอก่อนโออยู่ B2 เดี๋ยวไปรับแป๊บนึง
โอเคโอเค
เอา ATV ไปนะเดี๋ยวขอกินอะไรก่อนหิว
ได้ได้
โอรออยู่นั่นก่อนก็ได้
โอเคครับผม
เออไอในเต็นท์มันมีปืนด้วยนะได้ MP5 มากระบอกหนึ่งเมื่อวาน
เต็นท์ไหนพี่
เต็นท์จุดกลางเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึง
มีเต็นท์ด้วยเหรอ
ขอใส่ของก่อนลองไปสำรวจดู
อ๋อ
บางทีก็ได้ปืนดีนะ
ผมไม่ต้องปงต้องปืนปืนสั้นตลอดกาล
ผม
ฟาร์มมาฟาร์มมาก็ใช้ปืนสั้น
เล่นเกมนี้มาหรูสุดที่ได้ก็คือ AK กระบอกเดียว
อืมโอเคมากระบอกเดียว
นี่เพิ่งเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกป่ะครับ
ไม่ฮะไปเล่น
ก่อนหน้านั้นผมไปเล่นอะไร
ก่อนหน้านี้เล่นเซิร์ฟ
ทีเจ
TJ World อะ
อ๋อทีเจเซิร์ฟ
อ๋อ
อ๋อ
PVP
เซิร์ฟ PVP ใช่ปะ
อ่า
ใช่ ยิงกระมั่วอย่างเดียวเลย
มัน มี point เป็นแสนเสกปืนได้ด้วยฮะ
แบบแล้วซื้อของ ไม่มี
ใช่ครับแต่มันไม่สนุกอะมันเหมือนคลังเคลื่อนที่อะ
ใช่ครับ
มันไม่ต้องฟาร์มกันเลย
แบบนี้เนี่ยเอาตัวรอดได้ฝาก
อันนั้น อันนั้นคือจุดบวกมีแค่สนามบินจุดเดียวมันเบื่อไปเลยครับ
ใช่ไปตรงอื่นไม่เจอไม่เจอคนเนี่ย
มัน แล้วเล่นแต่ sniper กันหมดเลยอะไม่มีใครเล่นปืนกลเลย ผมเลยเลิกเล่นนี่แหละ ไม่สนุกเลย
ตอนแรกผมก็อย่างนั้นแหละครับ
แต่พอมาเซิร์ฟนี้โอ้โคตรมันเลย
ยังได้ฟาร์มอาจฟาร์มแล้วอาจจะเจอคน
ใช่ได้
สองคน
ฟาร์มได้อะไรบ้าง
เติมนั้นยังไม่มีโอกาสได้เจอคนนะถ้าฟาร์ม
อืมต้องไปสนามบินอย่างเดียวจะได้เจอครับ
พี่วาวเล่นคนเดียวถามต้องถามพี่วาวพี่วาวเล่นคนเดียวถามนิดนึง ตอนฟาร์มไม่กลัวไหมพี่ นี่
<laughs>
ปันสุด เอาไปเลย
อะไรวะต่างกับผมมากเลยอะตอนผมเล่นคนเดียวนี่คือระวังทุกอย่างอะผียังกลัวเลยอะ กลัวตายเพราะผีมาก
ใช่ เพราะ มาเซิร์ฟนี้ผมกลัวไปหมดเลยเนี่ยผียังกลัวเลย
โอ้แล้วเซิร์ฟนี้ผีตบแรงด้วยเซิร์ฟนี้
ในตู้มีดีโดสเปียร์นะครับใครอยากไปใช้ป่ะ
เออไปฆ่าไอ้นั้นได้ดิโนสเปียมาที่มันขึ้นไปเอาของข้างบนปล่อง <laughs> ผมนั่งรอประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าเขาปีนลงมา
อ๋อใช่อยู่ในตู้อ่ะมันมีไอ้นั่นด้วยมีเกลือเต็ม
มีเกลือเกลือเต็มตู้เลย
ใช่ครับ
เห็นประกาศก็เลยไปดักรอ
ผมไปนอนรอประมาณชั่วโมงหนึ่งเมื่อกว่าเขาจะลง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปกันสองคน แต่ผมไม่ได้ฆ่าเลยคุณนัดเก็บเรียบ
มีคนมาสร้างบ้านด้วยเหรอสองคน
อาศัยตอนเขาปีนลงไงเขาปีนลงเขาก็ทำอะไรไม่ได้
<laughs> ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ เดี๋ยวผมไปรับโอแป๊บ
มันมีคนอะพี่เนี่ยที่เซฟอะ
แต่ว่าเขาน่าจะเอาของไปแล้วเดี๋ยว
มัน ไม่คือผมเห็นคนสร้างบ้านอยู่
มีคนสร้างบ้านอ๋อไม่น่าจะเป็นบ้านแอดมินหรือเปล่า
ท่านในเซฟน่าจะเป็นบ้านแอดมินนะครับ
ถ้าใน safe zone B2 อ่ะมีบ้านแอดมินอยู่
มีคนด้วยครับสองคน
มี
ไปได้ของ
มีรถสีส้มคันหนึ่งอย่าไปขโมยนะแอดมินไม่ได้ล็อก ผม
ขโมยแล้ว
ไม่ลอง
ผม
ก็บิน
ด้วย
ใช่แอดมินเขาไม่ล็อก
เหมือนที่ผม
ใครจะตกหลุมใครจะตกหลุมล็อกไอ้ขโมยไป โดนหักไปบ่อย
ใช่ น่าจะรถแอดมินนั่นแหละเขาไม่ล็อกรถ
ถ้าใครไปเอาเรียบร้อยหักเป็น point แน่
ตั้ง100 เลยนะ
<laughs> ขโมยรถ
เลย100เนี่ยทำอะไรผิดก็100อ่ะ
ทำอะไรผิดหักเลยนะ
คนโหดอะ
คุณแม่เอ้ยคุณยุทธอยู่ไหนแล้วอะ
นี่ไงกำลังไปเนี่ย
เหงาเนี่ย
ในบ้านมีของกลางอยู่ในบ้านนะครับบ้านหลังใหญ่อยากหยิบอะไรหยิบได้เลยนะ
คุณรู้สึกไงอ่ะ
อันนี้ไปจับยามาจากที่ไหนแล้ว
ครับเดี๋ยวไปเติม
ลองสำรวจดูก่อนก็ได้ในบ้านจะเป็นตู้กลางฮะ
มันอาจจะงงหน่อยหนึ่งนะผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ผมก็งงเหมือนกันผม
เดี๋ยวไปรับโอก่อน
ก็เลยมีตู้ของผมเอง ใส่ของมั่วๆไป เอาแบบตัวเองจำได้พอ
อ่า ตู้คนนั้นน่าจะเป็นตู้123นี่แหละ อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนจัดอยู่ครับ
ไม่ต้อง ล็อกใส่ของมั่วอย่างเดียว
เดี๋ยวมีคนจัดระเบียบให้
<chuckles>
โอเคฮะ
ไม่ ใครอะคุณเอฟ
ไม่รู้ใครไม่รู้ ไม่ใช่ผมอ่ะ
บ้านเราเลยยังไม่ทำเลย
บ้านเราเพิ่งจะทำเอง
โอ้โห ตู้เต็มเลยบ้านเราเห็นปะ
เกิด มีแต่คนฟาร์ม มาใส่กล่อง ไม่มีคนจัด
คุณได้ยินเสียงมอไซค์ยัง
เอ้า หลุดเลย
โอเคไปรับโอก่อน เอา ATV ไป
แล้วผมได้บ้านที่ถูกใจ อุ้ยนี่ไงเซิร์ฟมันแหลกเพราะฉันวางปืนแน่นอน
เอาอีกแล้วเอากระสวยอีก เซิร์ฟนั้นแอดมันไม่เข้าใจ
<laughs>
ทุบทิ้งทุบทิ้ง
เติมนั้นแอร์พอ
ผมยังโคตรเสียดายเลยชั้นวางปืนผมอะ
แหลกพอเลย
เอาสรุปอาร์มทุบทิ้งเหรอ
ฮะ แอด
ใช่พี่
แอดทุบทิ้งเลยเหรอ
เปล่าเปล่าครับ
ไอ้เซิร์ฟที่แล้วแอดมันขอให้ทุบทิ้งมันบอกว่ามันหาว่าเซิร์ฟ lag เพราะว่าชั้นวางปืน
หืม
ผมก็งงว่าอะไรวะมันเกี่ยวด้วยเหรอ
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
เออ
นั่นแหละผมก็ว่ามันเกี่ยวเลย
แล้วพอคนทั้งเซิร์ฟทุบทิ้งเออเซิร์ฟแม่ง lag ยิ่งกว่าเก่าอีกตอนเนี้ย
<laughs>
โบยไปเรื่อย
อยู่ที่ไหนแล้วอะ
ตอนแรกดีขึ้นก็นึกว่าของคุณอามที่ไหนได้หนักกว่าเดิมอีก นี่กำลังขับไปเนี่ยผมจะลงทะเลเลยอยู่แล้วเนี่ย
ริมกำแพงไททันเลย
วันนี้วันนี้ผมก็ทักไปถามแอดอยู่นะ
เดี๋ยว
แอดแอดตอนเซิร์ฟ
ลืม
lag ไม่ต้องลบซอมบี้ได้ไหมครับผมไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเซิร์ฟมันจะ lag ทำยังไงมันก็ lag อยู่ดีอะ
ใช่แอดแจ้งว่าลบซอมบี้ออก
ลบซอมบี้มันก็ lag อยู่ดี
ลบซอมบี้ใช่มันจะลบ
ถึงว่าซอมบี้มันน้อยลง
มันประเด็นคือไปฟาร์มแล้ว
อาจจะลดจำนวน
เลยซอมบี้เลย
ไม่เจอซอมบี้แล้วมันสยองไงเอ้ยมีคนหรือเปล่าว่า
ใช่ใช่
ระแวงมีคนหรือเปล่า
ทำไมซอมบี้ไม่มีเลย
คุณอาร์มได้ยินเสียงมอไซค์ยัง
ลงมาตรงนี้เลยตรงข้างกำแพงไททันเลย
ปลายเส้นขาวอะเหรอ
กำแพงไททันข้างกำแพงเลยผมจอดเรือข้างกำแพงเลยน้ำข้างกำแพงติดกำแพงเลยเนี่ย
โหแล้ววิ่งขึ้นยังไงวะนะ
เดี๋ยวผมไปวิ่งหาคนกัน
ใช่ใช่พี่
ใช่ครับ
ต้องระวังเรื่องนี้
น่าจะ300ขึ้นไป400เมตร
ผมโดน Barrett ยิงทะลุกล่อง
มันยิงทะลุตู้ได้ป่ะครับ
หมดได้ฮะ
บาเลตจะทะลุครับ
ได้ครับ
โหได้ด้วย
ใช่เพราะว่าถ้ามองไกลๆแล้วมันจะไม่เห็นอะไรบน
ถ้าไม่เห็นอย่างนั้นคือยิงทะลุได้เลย
อืม
ใช่ครับ
เห็นคนว่ะ
ไอ้ที่เป็นไอ้นี่ใช่ป่ะ